สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็พบกับหนุ่มเมืองน้ำดำเช่นเคยนะครับ ช่วงบ่ายแก่ๆของวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อ ประมาณวันที่ 19 มกราคม 2564 ก็ประมาณต้นปีนี้นะครับ ก็ถ้านับรวมอายุแล้วก็น่าจะประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะครับ นะปลูกไว้ทั้งหมด 3 ต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแรกนะฮะ ก็แตกยอดอันนี้น่าจะเป็นรอบที่2นะ ครับ ถ้าเพื่อนๆดูเวลาเขาแตกยอดทีนะฮะ ก็จะจากตรงนี้ขึ้นมายาวตรงนี้แล้วก็เร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือยอดใหม่ที่เขายืดออกนะครับ เดิมอยู่ตรงนี้ก็ยืดออกมานะครับ แตกยอดแต่ละครั้ง แทงยอดแต่ละครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไปเร็ว นะครับ ใบก็อาจจะไม่เขียวเท่าไหร่นะฮะ เพราะเราใช้เป็นตัวอินทรีย์อยู่นะครับ ยังไม่ใช่เคมี นะครับ ก็เรื่องเชื้อราก็ยังไม่เจอปัญหานะครับ ตรงบริเวณโคนมันเนี่ยก็ผมเอาดินนะครับ มาถมพูนขึ้นนะครับ นะเพราะตรงนี้เวลาที่ฝนตกหนักๆนะครับ น้ำมันก็ ค่อนข้างที่จะนองตรงพื้นตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยปัญหาแก้ปัญหาเรื่อง รากเน่าโคนเน่าได้นะครับ อันนี้ใบแก่นะใบเริ่มแก่ก็จะเหลืองแล้วก็ทิ้งใบนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นโคนมันนะฮะก็ยกโคกขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะมีใส่ ขี้ควายนะครับขี้ควายที่หมักแล้วนะฮะ เพิ่งใส่เมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับ ส่วนทางใบเนี่ยผมก็จะฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพนะครับ นะฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพ นะครับ ตอนนี้รากด้านล่างก็เดินค่อนข้างที่จะดีนะครับ ออกไปตรงบริเวณด้านนอกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมว่าจะเอาดินมาเสริม นะครับ ตรงบริเวณด้านข้างให้มันใหญ่ขึ้น นะ ก็ดีหน่อยนะครับ ปลูกน้อยแมลงก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็มีมากัดกินอยู่บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั๊กแตน นะนี่ต้นแรกนะครับ นี่ต้นหนึ่งต้นที่สอง นะครับ ส่วนใหญ่ลงปลูกพร้อมกันเวลาเขาแทงยอดเนี่ย เวลาเดียวกันนะครับ ไม่ต่างกัน นี่ฮะ กิ่งก็แทงยอดเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ปลูกตรงบริเวณ โคนต้นขนุนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเอาขนุนออกหมดนะครับ ก็ว่าจะโค่นต้นมันทิ้งนะฮะ นะครับ ก็จะเหลือไว้เฉพาะตัวที่เป็นต้นทุเรียนอย่างเดียว ครับ นี่นะฮะนี่ยอดใหม่ นะครับ ใบเนี่ย เพสลาดนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยรกๆไปนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ นะปล่อยรกไปเลย อันนี้ก็ มีมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวพาไปดู อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นที่3ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่า นะครับนี่เป็นต้นที่3ต้นนี้จะต้น สูงหน่อยโปร่งนะครับ แต่ยอดเนี่ยก็เพิ่งเดินได้แค่ครั้งเดียวนะครับรอบที่2นี้ยังไม่แทงยอดนะครับแต่ว่าก้อนนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่บอกว่าเขาพร้อมที่จะแทงยอดแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับ ลำต้นก็ใหญ่ขึ้นนะครับขยายแล้วเห็นอาการ เห็นลักษณะการ ขยายของลำต้นนะครับนะ รากก็จะออกมาตรงบริเวณด้านข้างแล้วนะครับ นะ มาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นโยโคกเหมือนกันครับ นะครับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรากเน่าโคนเน่าได้ดีครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับจะมีอาการใบเหลืองอยู่นะครับ ผมก็เอาตัวที่เป็น พวก แมกนีเซียมนะครับสังกะสีนะครับ โบรอนอะไรพวกนี้ที่เป็นธาตุอาหารรวมนะครับนะพ่นให้ไปรอบหนึ่ง นะครับก็ดีขึ้น นะครับเดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ผมเพาะไว้นานสมัยก่อนนะฮะ เพิ่งมาฟื้นมันนะครับ สมัยก่อนปลูกไม่เป็นในถม โคนสลึกเลยนะที่เคยเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะ ตอนนี้ก็มาฟื้นมันนะใบเริ่มใหญ่เขียวนะครับ ก็น่าจะแทงยอดแล้ว นะครับ ทุเรียนก็ถ้าดูแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่เอาใจยากนะครับต้องใช้ องค์ความรู้พอสมควรนะครับ ก็ของเรามือใหม่ก็ ทดลองปลูกดูนะครับเผื่ออนาคต ไปทำสวนอะไรพวกนี้นะปลูกไว้กิน5ต้น10ต้นนะครับ ครับสุดท้ายผม ขอแชร์วิธีการดูแลในส่วนของผมนะครับกับเพื่อนๆนะครับก็ตั้งแต่ ปลูกเสร็จนะครับก็รดน้ำเนี่ยประมาณ 3-4 วันครั้งหนึ่งนะฮะ ก็รดจนชุ่มเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ 3-4 วัน ในระหว่างนั้นเราก็ดูอาการใบมันเหี่ยวไหมถ้าเหี่ยวก็รดน้ำ นะครับแต่ถ้าไม่เหี่ยวนะบางครั้งเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตก็บางทีก็4วันบางทีก็5วัน นะรดครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ฟิกตายตัวนะครับเพื่อนๆก็ ลองมาดูสภาพนะสภาพยอดสภาพใบในแต่ละวัน นะเช็คสภาพดินด้วย นะครับนะของผมเนี่ยก็ เช็คดินเนี่ย ตอนแรกก็อาการเป็นกรดเล็กน้อยนะครับก็ เอาปูนขาวมาโรยช่วยนะครับแก้อาการดินเป็นกรดนะครับซึ่งมันก็จะไปบล็อกในส่วนของพวกอาหารต่างๆที่พืชมันดูดทางรากขึ้นไปนะครับ นะเสร็จแล้วก็ให้ค่า pH เนี่ยความเป็นกรดด่างมันอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 อะไรประมาณนี้นะครับ นะ เสร็จแล้วในส่วนของ ทางใบเนี่ยของผมก็จะ ใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับอันนี้ก็สั่งมาจากเจ้าหนึ่งนะครับของเขาก็จะมี2สูตรสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรเป็นปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งก็เป็นยาต้านเชื้อรานะครับฉีดพ่นทางใบช่วงเช้าประมาณ 6-7 โมงเนี่ย ระยะเวลาในการฉีดก็ 10-15 วันครั้งหนึ่งนะครับก็ฉีดใบแล้วก็ฉีดตรงบริเวณ รอบโคนต้นนะครับรอบทรงพุ่ม เนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องแมลงก็ช่วงกลางคืนก็ ประมาณสักทุ่ม2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งก็ลองแวบออกมาดูครับมันมีแมลงกินไหม นะครับบางครั้งเราก็จะเจอตั๊กแตนนะครับบางทีก็เจอแมงอีนูนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จับเขาแล้วก็โยนออกไปด้านนอกนะครับก็ไม่ต้องไปทำลายเขานะ ครับ ส่วนพวกหญ้าอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ก็ปล่อยเขาขึ้นไป นะครับ เขาก็จะเป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับ ในการวัดความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการ ดูดซับเอาพวก ธาตุอาหารต่างๆนะครับที่มันอาจจะให้เกินมากเกินไปนะแต่ของผมก็หลักๆก็ไม่ได้ให้อะไรเยอะแยะนะครับ นะ ผมก็ค่อนข้างที่จะระวังนะครับในการที่จะ เอาอะไรให้มันนะครับ นะไม่ต้องไปเร่งมันนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเยอะนะฮะ สังเกตเอา นะครับ เกิดอาการแบบไหนเราก็แก้แบบนั้นนะครับ อย่างนี้ใบเหลืองใบเหลืองพวกนี้ก็คือมันใบมันแก่นะครับมาตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อมาพวกใบพวกนี้ก็จะ ทยอย ร่วงลงไปนะครับ บางทีไป อยากให้มันโตเร็วไปใส่ปุ๋ยเยอะโดยเฉพาะเป็นปุ๋ยเคมีนี่ครับใบร่วงหมด นะครับแล้วเชื้อราก็จะเข้าโจมตีได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะใช้อินทรีย์ดีที่สุดนะครับ อันนี้ปลูกไว้กินนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปลูกไว้ขายอะไรพวกนี้นะ พวกอินทรีย์เคมีอะไรพวกนั้นอาจจะต้องมีใช้มากขึ้นนะครับ โอเคก็อีกประมาณสัก3 เดือนนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ